รู้ตัวขึ้น เมื่อรู้ว่าปาหนันคนรัก หมายจะเอาชีวิตของเขา
อย่าตามมานะ
ถึงหน้าผาใหญ่แห่งนี้ เขาเจอทางตันแล้วครับท่านผู้ชม จะไปต่ออย่างไรครับปาหนัน เขาจะตัดสินใจอย่างไร ไปไม่ได้กลับก็ไม่ถึงครับ
เมื่อสิ้นทางชะตาขาดขอฝากประวัติเอาไว้ ฟังวารี ที่ไหล ปิดทางไม่ มองมน ขอฝากชีวิต ที่ผิดหวัง เอาไว้ในวัน น้ำมนต์ แม่จ๋า มันหันลาก่อนแม่
ปาหนันจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย บุญนำได้ช่วยเหลือชีวิตไว้
เดี๋ยว
ช้าก่อน
โอ้ยอย่างวัดกระบาที่ไหนมาเนี่ย
ความรู้สึกช้ามากเลยจะช่วยไหมเนี่ย
ช่วยแล้วก็รีบวิ่งมา
ทำไมสารพัด
ตื่นเต้นหน่อย จะช่วยก็ตื่นเต้นหน่อย
นี่ก็ตื่นเต้นแล้ว
กำลังจะช่วย
นี่ช้าก่อนปาหนัน
พี่บุญดำพี่มาห้ามฉันไว้ทำไมมันไม่ใช่เรื่องของพี่ซะหน่อยฉันต้องตาย
ช้าก่อน
เดี๋ยว
จะรีบไปไหนเนี่ย
มึงไม่ห้ามเพื่อนอะไรปลาทุกโข
เฮ้ยเดี๋ยวตกน้ำตกท่าไป
ฮะ
เดี๋ยวตกน้ำตกท่าเดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาแล้วมันจะแย่
อีกแล้วครับท่านผู้ชมออกมาพูดผิดอีกแล้ววันนี้
แล้วก็ทำน้ำหกตกท่า
เหนือฟ้าผิดอีกแล้ว
ฮะ
พี่บุญนำ
character มึงเลยนะโฟ
มันไม่ใช่เรื่องของพี่เลยพี่มาช่วยฉันไว้ทำไมฮะ
แล้วทำไมกันเล่าที่จะฆ่าตัวตาย
ใจเย็นนะ
คนเราเกิดมา ไม่เสียดายชีวิตบ้างหรือไร ทำไมจะตัดช่องน้อยแต่พอตัวไปพลาดท่าพลาดทีให้ใครมาหรือฮะ
พี่รู้ไหม
ครับสักครู่
ไม่รู้ถ้ารู้จะมาถามเหรอ
มุกดาคุยไปก่อนมุกดา ขอบคุณครับ
ปาต้องโก
อะไร
ตาขวางใช่
มาห้ามทำไม
ก็ไม่อยากให้ตาย
ก็ฉันจะตายอ่ะ
ใครๆ จะตายได้ยังไงเราเขาเป็นห่วงทุกคนเลยรู้ป่ะ
แต่มองดูก็กลัวเหมือนกันว่ะ กลัวใคร กลัวน้ำเนี่ย
นี่ถ้าปาหนันกระโดดเขาห้ามแต่ถ้ามึงโดดแล้วกูถีบเลยนะ
เอาอย่างนี้เถิดปาหนัน
พี่บุญนำ
ปาหนันเนี่ยอย่าคิดสั้นเลย
นี่
ทำใจให้สบายเดี๋ยวพี่บุญนำเนี่ยจะพาเจ้าไปเที่ยวไปผ่อนคลายอารมณ์พอไหม
ไปเที่ยว
ใช่
จริงนะ
จริง
เอางั้นเหรอ
ไป
เฮ้ย จะดีสิ
ดีสิไป
จะไปเที่ยว
จะได้ผ่อนคลายอารมณ์
ได้
โอเคไหม
ไปด้วยกัน
ไปนะ
จะพามาเที่ยว
ไปจ้ะ
ไป
ไปผ่อนคลายนะ
บุญนำได้ช่วยเหลือชีวิตปาหนันไว้
ใจเย็น อย่าฆ่าตัวตายนะ
ย้อนกล่าวมาทางด้าน วาสนาคนรักของบุญนำ
พี่เห็นพี่บุญนำบ้างไหม
ไม่เห็นเลย
พี่บุญนำหายไปไหนก็ไม่รู้ ตามหาพี่บุญนำกันดีกว่า
ในเวลาเดียวกันนี้ปาหนันกับบุญนำ
โอ้ยเดินเร็วๆหน่อยสิ
ได้ไปเจอหน้ากับวาสนา
อ้าว อะไรเนี่ย
อุ้ย
ทำไมมาด้วยกัน
ก็ไหนพามาเที่ยวไง
นั่นน่ะสิพี่
ก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวแต่ยังไม่ถึงที่เที่ยวเลย แต่ว่าเจอว่า
ไม่เป็นไรพี่สาวฉัน
ใช่เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวคุยเอง
เหรออ้าว
เออ
พี่น้องคุยกันไม่ต้องสิเดี๋ยวคุยให้นั่น
ได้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 
ยืนอยู่ตรงนี้
จ้า
พี่วาสนา ไปไหนอ่ะแต่งตัวสวยเลย
พี่กำลังเดินตามหาแฟนนะจ๊ะ
โอ้ตามหาแฟน
ใช่
ดีใจด้วยนะพี่มีแฟนแล้วหนันก็มีแฟนแล้วเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงสิสวยๆอย่างนี้ไม่มีได้ไงงง
ก็รู้อยู่แล้วแหละ
ไม่ต้องมารู้หรอกอยากรู้จักไหมแฟนปาหนันนะ
อะไรนะ
อยากรู้จักแฟนปาหนันนะ
ก็รู้อยู่แล้วไง
เอางี้พี่เป็นพี่สาวฉันจะไม่บอกพี่มันก็ไม่ได้ถูกไหม ถ้างั้นเดี๋ยวฉันแนะนำแฟนฉันให้รู้จัก
ใครเหรอ
มาด้วยกัน
มาด้วยกันด้วย
ใช่แฟนปาหนันก็คือ พี่บุญนำยังไง
อ้าวเข้าแล้ว
จ๊ะ
ปานัน
นี่ ปาหนัน รอพี่ได้หรือเปล่าเนี่ย พี่บุญนำเขาเป็นแฟนพี่ จะเป็นแฟนปาหนันได้ยังไง
อ๋อเหรอเดี๋ยวให้ผู้ชายเขาพูดดีกว่าเพราะว่าถ้าหากว่าหนันพูดไปเราก็พี่น้องกันเดี๋ยวพี่จะเสียใจนะ เดี๋ยวหนันถามให้พี่อยู่เฉยๆเลย
ปานัน ทำไมไปพูดอย่างนั้นน่ะ
อะไรนะ
ทำไมไปพูดอย่างนั้น
อย่า หยุดพูดคำว่ารักได้แล้ว
เออ
หยุดพูดถ้าเรื่องเนี้ยเดี๋ยวหนันเคลียร์ให้อะไรนะอะไรนะ
แต่
บอกว่ารักปาหนันมากมากเลยเหรอ ไม่เป็นไร
เป็นไปได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะเสียใจ พี่วาสนา ฉันถามแล้ว พี่บุญนำเขาบอกว่า เขารักปาหนันมากและจะแต่งงานกับปาหนันด้วยจ้ะ
เป็นความจริงเหรอ
จริงจ้ะ
พี่บุญนำมันไม่จริงใช่ไหมพี่เถียงฉันสิ
เออ เออคือว่า
ไม่เถียงเหรอ
พูดไปเลยว่าจริงพูดไปเลยว่าจริง
แสดงว่าเป็นความจริงใช่ไหมไอ้คนใจร้าย
เออ
วาสนาจึงตบหน้าไปที่บุญนำคนรัก
หา
ด้วยความเพชรหึง
โถ
หาเรื่องให้เขาทะเลาะกัน
ไม่หยอกเล่นนิดเดียวเห็นว่าเป็นคนใจเย็นทั้งคู่ก็เลยหยอก ไม่มี โดนตบหน้าเลยพี่
นี่ สนุกมากเหรอปาหนัน สนุกใช่ไหม หัวเราะเยาะ
ใช่
เอาอย่างนี้แล้วกัน
ก็หยอกกันนิดเดียวพี่
งั้นบุญนำเนี่ยจะขอบใจปาหนัน ที่แกล้งบุญนำ แต่ว่าบุญนำจะมีของให้
มีอะไรให้ขอบคุณเหรอขอบคุณเหรอ
เอาไหม คำขอบคุณ
บุญนำตบหน้าปาหนัน
หยุด ใครให้หัวเราะ ชอบใจมากเหรอโดนตบอ่ะ อ๋อโดนตบชอบใจ อ๋อถ้าอย่างนั้นจัดให้
โอ้โห
โดนตบ ถามฉันโดนตบ ถามมากไหม ถามมากไหม
ท่านผู้ชมคงจะเดาออกใช่ไหมครับ
ไอ้ดา เป็นไร ขำ ขำ ขำว่ากูโดนตบ อ้าวได้
ไอ้สัตว์ขำกูโดนตบ โอ้ย ไอ้บาลาชา ท่านผู้ชมครับ ย้อนกล่าวมาทางด้า